วันไหนที่เราอดอาหารเนี่ยนะ แล้วมันจะมีช่วงที่เรา ที่เรามี มีวิกฤต วิกฤตก็เป็นต้นว่าในการปรับระบบร่างกายในการขับพิษด้วยอะไรสารพัดรูปแบบเลย แล้วเราสามารถแก้ได้แล้วก็ผ่านได้
ค่ะ
โดยแบบที่พี่อัญชลีบอกกันละว่าเราจะต้องรับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมตัวเริ่มแรก เป็นสามทัศเด็กคุณปุสุจันทสโรแล้วก็มีรายละเอียด ครบถ้วนเลยที่พี่อัญชลีได้บอกแนะนำทั้งหมดอะเอามาทำให้หมดเลย พอเราผ่านได้ เราสดชื่นขึ้นจากแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
กับวันที่ <laughs> เราทานอาหาร ความแข็งแรงน้อยกว่าด้วยซ้ำจ้ะ ความแข็งแรงน้อยกว่าเลยมันจะ มันจะไม่สดชื่นมันจะไม่ ไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่อยู่ปกติ ที่สดชื่นอ่ะ ก็เหมือนพวกเราหลายๆท่านเนี่ยแบบน้องจ๊ะเงี้ยถ้าวันไหนอดอาหารเนี่ย เขาจะตื่นได้ตั้งแต่ ตีสองตีสามเลยเลย แต่ถ้าวันไหนไม่อด มัน มันแบบ มันจะไม่ค่อยสดชื่นแข็งแรงอ่ะตื่นไม่ได้เช้าอย่างเงี้ย
ชิน
ไม่ใช่ว่าตื่นมาเพราะหิวอาหารนะไม่ใช่นะจ๊ะ ตื่นมาเพราะความแข็งแรงเพราะว่าร่างกายเขา เขาได้ทำให้ตัวเอง ปลอดโปร่งแล้วจากกิเลสนั่นแหละจ้ะ
อ่า
จากขยะ จาก ขยะซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่อยู่ในตัว ที่เราเปลี่ยนให้เป็น ประโยชน์ จากสิ่งที่ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสก็เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศน์เด็กคุณผู้สุดจนทสโลไง จึงทำให้เราแข็งแรงสดชื่น ในการทำฟาสติ้ง ในวันที่ทำฟาสติ้ง ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนกิเลสให้เป็นBARAMIสามทัศน์พระเดชคุณพุทธจันทสโร
ค่ะ
เปลี่ยนแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสให้เป็น BARAMI สามสิบทัศน์พระเดชคุณพุทธจันทสโรเป็นแผนผังสำเร็จเวลาBARAMIสามทัศน์พระเดชคุณพุทธจันทสโร ก็คือ เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละเป็น เป็นความพร้อมสมบูรณ์ ที่เป็นปกติ ก็ให้เขาอดอาหารวันเว้นวันจ้ะ
อดอาหารหลวงพี่แล้วแล้วยาล่ะฮะยายาเพราะว่าวันอดอาหารเขาไม่ให้กินยาด้วยนี่
ให้เขาดื่ม
ไม่มียาอะไรมีแต่น้
ยาเรา เราก็ดูว่าตัวไหนที่สำคัญ ให้เราสังเกต
ำอืม ค่ะ
เราอดอาหารทั้งวันจ้ะ แล้วเราก็ดื่ม ซุป
ให้เขาดื่มน้ำแร่
มะระจ้ะ
อ่ากับซุปมะระอ่าฮะ ซุปมะระนี่ให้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 ดื่มเฉพาะน้ำเนื้อมะระไม่เอาใช่ไหมคะ
คือถ้าเขามีอาการที่ ที่เขาต้องใช้อะฮะ
อ๋ออ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจ
เราก็ให้เขาดื่ม น้ำซุปมะระแค่นั้นเองจ้ะ
อือฮึ ค่ะ
อดอาหารทั้งวัน
อืม อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโยมจะลองถ้าได้ได้ซุปมะระเข้าไปอาจจะช่วยก็ได้
หรือว่าถ้า
อืม
ใช่จ้ะ
ค่ะ
เราอาจจะใส่ใบเตย ใส่
ในไหนฮะในใบเตยนี่ใส่ในไหนคะท่าน ให้ใส่ในน้ำมะระเลย
เราใส่ในน้ำซุปมะระก็ได้จ้ะ
อ๋อค่ะค่ะ อือฮึ แล้วต้องต้มใส่เกลือดำไหมคะท่าน
เราก็ ก็แล้วแต่เราจ้ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
แล้ว เราก็ เราก็สังเกตว่า เขายังเพียงพอไหม
อือฮึ
โดย ถ้าเรา ถ้าเรา ทำแกงขี้เหล็กได้ก็ยิ่งดีจ้ะ ก็มี
เขากินเผ็ดไม่ได้นะท่าน
ก็มีขี้เหล็ก
ขี้เหล็กเอาไปทำแบบแกงจืดได้เหรอฮะ
แล้วก็ แล้วก็ทำ ก็มีขี้เหล็กแล้วก็มีใบย่านาง ใส่ซีอิ๊วขาว
อ่าฮะ ใบย่านางนี้เราใช้เป็นน้ำยะน้ำย่านางได้ใช่ไหมคะ
หรืออาจจะ หรืออาจจะใส่พวก หรืออาจจะใส่พวกผักอื่นๆใส่เข้าไปด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ แล้วก็ให้ดื่มน้ำนี้ถ้าเขา ถ้าเขาต้องการมาก ถ้าไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องให้
ค่ะ
แล้วก็เตรียมของวันนี้ไว้จ้ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เตรียมพวกน้ำซุปมะระพวก แกงขี้เหล็กอย่างเงี้ยโดย
อืมอืม
เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ เครื่องแกงให้เผ็ดมากจ้ะหรือ
อ่า
หรืออาจจะมีแค่ ขี้เหล็ก แล้วก็ย่านาง
อืม
แล้วก็
ค่ะค่ะ
แล้วก็สังเกตอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิสูงมากแล้วก็ ใช้ ใช้น้ำซุปมะระนี้ก็ได้หรือ
ท่านหมายถึง อุณหภูมิของร่างกายเขาใช่ไหมคะที่ว่าท่านถาม
เราอาจจะใส่ หรือเราอาจจะใส่ ใส่ ใส่น้ำยาอุทัยทิพย์ก็ได้จ้ะ ก็ทำให้เย็น
ในในอาหารเหรอคะ
ลง
อ๋อ
เพื่อจะทำให้ พิษที่เกิดขึ้นเขาเปลี่ยนโครงสร้าง
ค่ะ
น้ำยาอุทัยทิพย์เราก็สามารถหยดลงไปใน น้ำดื่มได้
ในน้ำที่ดื่มหรือว่าไงคะอันนี้หยดในน้ำที่ที่เขาดื่มลงไปหรือว่าหยดไปในไหนคะอันนี้ น้ำยาอุทัยทิพย์
ถ้าเราได้น้ำยาอุทัยทิพย์มาเขาจะบอกจ้ะว่าให้หยดลงไปในไหนจ้ะ เขาจะเขียนไว้
อ๋อค่ะ ค่ะ อือฮึ
นี่ฮะเรามีของหลายๆอย่างเนี่ยเลยจ้ะแล้วเอามาใช้
ค่ะ
ส่วนยาเดิมๆของเราเราก็ไม่ต้องใช้จ้ะ
อ่า
เพราะว่า วันที่เราอดอาหารก็ไม่ต้องเอามาใช้ เราก็ดูว่าผลจะเป็นไงแล้วก็ใช้ของที่เรามีนี้
อือฮึ
ที่เป็นพวกน้ำซุปอะไรพวกเนี้ย
ในวันที่อดอาหารให้ใช้พวกนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะขี้เหล็กอะไรพวกนี้ค่ะย่านาง ในวันอดอาหารอ๋อค่ะ
ใช่จ้ะ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละจ้ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเขาต้องการนะจ๊ะถ้าไม่ต้องการก็อดไปเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็นอนเขาก็นอนหลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแค่นี้เอง
อ๋อ อือฮึอือฮึค่ะ
แล้วก็ดูอุณหภูมิ อุณหภูมิ
อืม
มากๆแล้วก็ให้เขากินล้างจืดอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
คืออะไรทั้งหมดเนี่ยฮะ คือเราต้องรู้หมดเลยเราต้องทำมาก่อนจ้ะแล้วเราจะรู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
มันมันจะรู้อ่ะจ้ะ
อ๋อต้องลองทำดู
แต่ถ้าพวกไม่ได้ทำมันก็ไปแบบทฤษฎีอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ถามว่าทำได้โดยสังเกตว่าจะต้องใช้วันเท่าไหร่เท่าไหร่เรามีของอะไรนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ อือฮึ
แล้วก็ต้องรู้ว่าร่างกายกำลังเกิดอะไรขึ้นในแต่ละเวลา
อย่างขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่ถ้า ถ้าเราไม่มีขี้เหล็กสดเนี่ยเราใช้ขี้เหล็กกระป๋องที่มีขายได้ไหมคะ เพราะว่าขี้เหล็กสดนี้หายากมากที่นี่
ได้จ้ะ งั้นก็ทำตามนี้แหละจ้ะ ก็
ค่ะขอบพระ
เราก็หาเท่าที่เราหาได้จ้ะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
กราบขอบพระคุณท่านเจ้าค่ะ